ลูกกินแตงโมไหมฮะ
ติดไฟแดงอยู่
เออติดไฟแดงอยู่
มาถึง เออ
เมตตาแม่สีจันนะคะสีจันค่ะคุณแม่ใช่ไหม
เจี๊ยบไม่เจี๊ยบ
แม่เจี๊ยบอ๋อแม่เจี๊ยบแม่เจี๊ยบแม่ของสีจันคนสวยนะคะของจานเอ็มแม่ มาตอนท้ายๆเลย มาเด้อคุณแม่ท่านไหนยังนะคะยังอยู่เมตตานะ <laughs> ติดไฟแดงอยู่ แม่ก็ติดไฟแดงอยู่
เมื่อกี้ก็ เที่ยงกว่า
ติดไฟแดงอยู่ไหมสีจันนะคะสีจัน แม่เจี๊ยบแม่เจี๊ยบแม่ของสีจันคนสวย
100ไม่ได้ไม่ใช่หรอ
เตรียมวางแล้วไป
ฮะ เรา100หนึ่งมันเอาคนละ200นะ
ที่ก็ลองดูกันดาว
100เลย100คนละสอง
อะไร เอา อ่ะเอามาถึงสัญญา อ้าวเหรอ ทำไมไม่บอก
ไม่ได้หรอเรื่องว่า
ไม่ ฉันลืม นะคะไปไหนล่ะ
ไม่เป็นไรเมียก็ยังอยู่เลยเนาะ
บอกเขาเด้อเดี๋ยวเขาว่าไปเลย เดี๋ยวจะให้น้ำเขาก็ได้มีใครบ้างเมื่อกี้5 คน
เจ๊เปิด ง่ายนี่
ยายเปิ้ลฝากยายงานเนอะจะนั่งอยู่หน้าก็ได้
เติมน้ำมันเลยเนาะจูเนาะ
เออจุนมาฮะให้กลับใหม่เออให้กลับไว้นี่
200นี่ฝากไว้
เดี๋ยวเขาบอกหอดเขาเดี๋ยวเขาจะว่าข่อย นี่ว่าดิคนละ200ไง
โอ้200
เราแจกไป100เอาเหลือ100มันน่าจะบันเตะค่ะ ขอเอางานเอางานแย่
แม่มาให้ได้เลย
โอเคแก้วหนึ่งถุงคุณแม่ตุ๊กตา ไหนแก้วเทไปยัง ไหนแก้วนี่นอนอยู่ตรงนี้นะใครไป
หมดในรถเจ้ารถ
ไอ้ยืมยังเบิกลำ อ๋อไม่น่าเอาไป ของใครยืมก่อนหรือรถมาใครมีมันแก้วไหมตรงนี้ เดี๋ยวก่อนนะแม่
มันแก้วสิ
แม่รู้ตอนนี้เราเสียต้อง
ไม่มีมันแก้วก็จะแตงโม
คุณแม่จ๋าเดี๋ยวรอรถก่อนแป๊บหนึ่งทาโร่ลงออเดอร์อยู่ มันแก้วติดไปในรถอ่ะ เมื่อกี้เหลืออีก100ที่ยังไม่แจกนะของคุณแม่นี้แจกกันครบแล้ว เพราะว่าเมื่อกี้เราแจกไปแค่100
แม่เมตตาแตงโมขวัญใจเด้อแม่นี่ได้ยากติดมัดนะครับ
เมตตา โอเค คุณแม่ตุ๊กตาจ๋ามันแก้วติดไปในรถ ทาโร่ยังไปส่งออเดอร์อยู่เมื่อกี้ไปส่งออเดอร์ที่พเนียดเนาะมีคุณแม่เข้ามา
มันไม่ได้คุณมาด้วยไปด้วยอะไรอะไรเนี่ย
กันในผู้พานถ้าบุญดันเลยหนาวเนาะใช่ไหมผู้พานหนูได้เท่าไหร่ ใช่ไหม โอ้ไม่ใช่ดิ6เออ ถ้าคุณแม่สุนีให้ไม่ใช่เหรอเมื่อเช้า2อ๋อ แล้วให้อันเตินหมื่นเหรอ
เป็นห้า
ก็ได้ไหมเมื่อกี้เอาไม่เป็นไรหนูได้เยอะแล้ว
วันหลังมันไม่ได้ก็ให้
แตงร้อยละแตงถุงหนึ่ง
ให้ใคร
นี่ให้สีจันคุณแม่ตุ๊กตา
เจ๊
บุญศรี
เอาเลยๆถ้าทำเลยต้องอันนี้เลยเอาแตงสองถุง แตงสองถุงจ้าเอากระมังมาใส่หน่อยลูกไป แม่ตาสีจันนะคะ มาทีหลังเขาเด้ มาทีหลังนะคะแม่เจี๊ยบแม่เจี๊ยบ ไอ้กระมังจะดะนะเว้ย ดีนะรถ ดีนะที่รถยังไม่ไปไม่งั้นเดินมาเกอร์เลยนะเนี่ย พอดีเฮ้ยจูแม่ก่อนกบจูพอดีอุตส่าห์เดินมาแม่ใช่ใช่ดีนะที่รถยังอยู่ คุณแม่อ๋อยนะคะ จ้าคุณแม่ มีบัญชีปปหรือยังตอนนั้นยังไม่ได้ส่งบัญชีให้แม่เลย ตอนนั้นคุณแม่ให้บ้านไหนบ้างอะ ปอยังไม่ส่งบัญชีให้แม่เลย คุณแม่อ๋อยปอยังไม่ส่งบัญชีให้แม่เลยตอนนั้น แม่แจกหลายบ้านอยู่ แต่ว่ายังไม่ได้ส่งบัญชีให้คุณแม่เลย
เดี๋ยวอย่าไปจำรอบไปหมด
ให้อุตส่าห์เดินมาดีนะที่เรายังอยู่ ไม่งั้นแบบ โอ้มาเกอร์เลยเดินมาไกลด้วย ไม่งั้นนะคะมาเกอร์ ค่ะขอบคุณคุณแม่ตุ๊กตานะคะ ใช่ค่ะคุณแม่ดีนะที่เรายังอยู่นี่แล้วถ้ายังบอกไป อ๋อ โอเคค่ะ เพราะว่าเรายังปอยังไม่ได้ส่งบัญชีให้แม่ไง แต่ว่าแม่มีบัญชีเก่าเราเหรอ เดินมาไกลใช่ใช่นะคะ มีเมื่อกี้ของคุณแม่ที่เรายังไม่ได้อ่านมีคุณแม่อ้อย คุณแม่ตุ๊กตานะคะเพิ่มเติมได้นะคะ จ้าคุณแม่ขอบพระคุณคุณแม่อ๋อยด้วยนะคะคุณแม่ตุ๊กตานะคะ
ต้องเลย
<laughs> ขอบพระคุณค่ะ
ไปกลางไงเลย
อ๋อเรามีบัญชีกันแล้ว
ต้องดูอย่างเลย ไอ้ก็ไปล็อกต้องเลย
เดี๋ยวนะคะสีจันทร์คนสวยได้100คะแนนเย้อ่ะขวัญใจไปให้เขาหน่อย
มาแล้วมาแล้วดีใจ
มาแล้วสีจันทร์มาสีจันทร์เก็บติ๊บคนเดียวเลยทีนี้
เรียกมาเรียก
แม่มา <laughs> ฮะ กราบขอบคุณคุณแม่อ๋อยเมตตามอบคะแนนให้จานเอมนะคะวันนี้แม่เจี๊ยบมาหลังเขาเลยนะคะแม่เจี๊ยบแม่ของสีจันนะคะขอบพระคุณคุณแม่ตุ๊กตาด้วยนะคะเมตตาป้อนผลไม้เมื่อกี้ก็มีออเดอร์คุณแม่อ้อยคุณแม่นฤมลนะคะแบบพอดีกลับมาช้างไปหมดแล้วขอบพระคุณคุณแม่ใจบุญทุกท่านนะคะกราบขอบพระคุณค่ะ เพิ่งมาหลังเขานะคะนี่แม่เจี๊ยบแม่ของสีจันนะคะขอบพระคุณค่ะ <laughs>